สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือสกู๊ปพาพิภพไททันนะครับผมสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าพ่อทั้งสองคนของซีกนะครับผม <laughs> คือวันนี้จะมาเล่าถึงพ่อทั้งสองคนของซีกเยเกอร์นะครับผมก็มีทั้งกรีชาเยเกอร์แล้วก็คุณทอมคูเซเวอร์นะครับก็ซีกเนี่ยเขามีพ่อที่เป็นทางสายเลือดก็คือกรีชานะครับแล้วก็เหมือนอารมณ์เป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยก็คือคุณทอมคูเซเวอร์นะนั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่าในคลิปนี้มีการสปอยไปถึงช่วงตอนจบของมังงะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากลัวสปอยก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพร้อมฟังสปอยแล้วก็อย่ารอช้าครับผมเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับผม พ่อของซีคทั้งสองคนนี้นะครับผมผมจะให้เห็นว่าเขามีความแตกต่างยังไงแตกต่างในเชิงปฏิบัติตัวกับซีคนะครับแล้วก็แตกต่างชั้นในเชิงที่ซีคเนี่ยเขาคิดยังไงกับสองคนนี้นะครับก็พูดถึงกรีชาเยเกอร์ก่อนนะครับกรีชาเยเกอร์เป็นพ่อที่ให้กำเนิดซีคขึ้นมาอ่านี่ก็คือเป็นมีมีสายเลือดเนาะก็คือเป็นพ่อแล้วก็มีลูกกับไดนาฟิตนะครับก็คือเป็นซีคนั่นเองนะครับซีคเนี่ยถ้าเล่นเป็นเขาเรียกว่าคำศัพท์ที่เป็นภาษาเยอรมันเนี่ยมันจะแปลว่าชัยชนะนะครับก็เหมือนกับว่ากรีชาเยเกอร์เขาให้กำเนิดซีกมาเพื่อที่จะให้เป็นชัยชนะของวงตระกูลนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากความหวังมากมายเนี่ยไว้กับซีกนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยพูดถึงว่าซีกเนี่ยเขาก็ต้องเป็นทหารใช่ไหมแล้วกรีชาเนี่ยก็คาดหวังตรงนี้เยอะแล้วพอคาดหวังตรงนี้เยอะปุ๊บกลายเป็นว่าไม่มีเวลาให้ลูกให้เต้าเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าดูแลซีกได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กลายเป็นว่านอกจากดูแลไม่ดีแล้วเนี่ยยังทำร้ายจิตใจซีกมากมายนะครับผมจะบอกว่าการเกิดเป็นเด็กนะครับเด็กเนี่ยมันเป็นผ้าขาวครับผมถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยสาดสีอะไรให้ลูกเนี่ยลูกก็จะเป็นสีนั้นไปเลยนะครับแล้วการสาดสีแบบนี้ของของกรีชาเยเกอร์ทุกคนคิดว่ามันเป็นสีดำหรือสีขาวล่ะครับเออมันก็เป็นสีดำใช่ไหมที่มีความแบบรุนแรงทางด้านจิตใจของซีกมากซีกแบบทำผลประกอบการทำแบบผลการเรียนได้ไม่ดีอะไรเงี้ยเออก็โดนพ่อด่าเละเลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นการปฏิบัติตัวของกรีชาเยเกอร์ที่มีกับซีกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคำถามคือแล้วคุณทอมคูเซเวอร์เนี่ยคุณพ่อคนที่สองเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับตอนที่ซีได้เจอกับคุณทอมคูเซเวอร์ครั้งแรกเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเจอโดยบังเอิญนะแต่ว่าคุณทอมเนี่ยเขาก็ชวนซีกเล่น catch ball นะครับ catch ball ก็คือการที่เรามีลูกบอลอยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็ปาไปให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เราก็จะมีถุงมือไว้คอยรับลูกบอลจากอีกฝ่ายหนึ่งมานะครับ ซีกเนี่ยเขาได้สัมผัสถึงความสุขที่เขาได้เล่นกับผู้ใหญ่กับคนต่างๆนานาคนอื่นที่เขาแบบไม่ต้องมาซีเรียสไม่ต้องมาแบบฝึกทหารไม่ต้องมาแบบเรียนอะไรให้มันแบบเครียดมากมายขนาดนั้นนั่นเป็นความสุขครั้งแรกของซีครับผมก็คือได้เจอกับคุณทอมคูเซเวอร์นะแล้วคุณทอมคูเซเวอร์เนี่ยเขาก็เหมือนกับถูกชะตากับซีกอะเออผมผมก็เข้าใจ moment นะตอนที่แบบได้ดูอะไรเงี้ยเออเราก็จะรู้ว่าเออคนเราอะเวลามันมี moment ที่ถูกชะตาต่อกันอะไรเงี้ยเออมันก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับคุณทอมคูเซเวอร์เนี่ยเขาก็มีโอกาสได้พูดคุยอะไรต่างๆนานากับซีเนาะได้แบ่งปันความคิดเห็นนู่นนี่นั่นกันจนซีกได้รู้ว่าคุณทอมคูเซเวอร์นี่แหละคือนักรบของมาเลนะครับแต่ว่าเป็นนักรบสายวิจัยนะก็คือคอยเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของไททันนะครับแต่ก็ บางทีก็ไม่ได้แบ่งข้อมูลอะไรทั้งหมดให้มาเลขนาดนั้นนะครับเออก็ถือว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างแล้วว่าเออว่าคุณทอมกับกรีชาเนี่ยเขามีความมีการปฏิบัติมีความรักให้กับซีกเนี่ยต่างกันยังไงนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมจะก็จะสังเกตว่าในสังคมของโลกใบนี้บางทีเนี่ยคนที่แบบสนิทคนที่เป็นครอบครัวคนที่เป็นสายเลือดเนี่ยบางทีมักจะมองข้ามความรู้สึกกันนะครับไม่ค่อยสนใจกันแต่ว่าเราอ่ะบางทีเราดันไปได้รับความรู้สึกดีๆไปรับความเมตตาอ่อนโยนจากคนภายนอกอะไรเงี้ยต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับซึ่งอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อที่สองนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือนอกจากการปฏิบัติตัวแล้วเนี่ย ความรับฟังกับความไม่รับฟังเนี่ยก็ต่างกันนะกรีชาเนี่ยไม่เคยฟังซีกเลยนะครับเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยเขามีอะไรอยากจะพูดเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ฟังปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะพูดกับใครแล้วสถานการณ์ของซีกกับที่ของพ่อทั้งสองคนของเขาเนี่ยมันชัดเจนมากเลยก็คือว่ากรีชาเนี่ยไม่ยอมฟังพอกรีชาไม่ยอมฟังซีกอยากพูดคุยก็ต้องคุยกับใครครับถ้าไม่มีคุณทอมคูเซเวอร์เขาก็คุยกับใครไม่ได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยโชคดีว่ามีคุณทอมคูเซเวอร์ให้เขาพูดคุยเออก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนู่นนี่นั่นเออแล้วพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์ที่มีต่อกรีชาเยเกอร์ก็ค่อยๆพังลงนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณทอมคูเซเวอร์ก็ค่อยๆดีขึ้นมันก็เป็นความเจ็บปวดตรงเนี้ยที่มันที่ซีก็ต้องแบกรับไว้นะครับส่วนข้อต่อมานะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของความเป็นห่วงครับผมความเป็นห่วงเนี่ยคือกรีชาเนี่ยต้องบอกว่าเขาอะให้ซีแบบเรียนหนักมากไม่มีเวลาให้ลูกเลยแล้วลูกไปเรียนเหนื่อยมาเนี่ยเคยถามลูกบ้างเปล่าเออก็คือกรีชาน่าจะไม่เคยถามลูกตรงนี้ไม่เคยสนใจลูกตรงนี้นะครับและทีนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ซีรู้สึกน้อยใจนะครับแต่ว่าถามว่าเรื่องของความเป็นห่วงเนี่ยคุณทอมมีให้มากกว่ามีให้มากกว่าอีกแล้วครับผมนี่ถ้าเกิดว่าพูดมาสามข้อนี้ก็คือว่าคุณทอมชนะมาสามอันเลย เออก็คือคุณทอมเนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงซีกเนาะแบบเออซีกเป็นคนแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับแบบนี้นะอะไรเงี้ยคอยให้พูดคอยให้คำแนะนำอะไรเงี้ยกับซีกตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณทอมทำได้ดีนะครับแล้วต่อมานะครับผมเรื่องของการ ช่วงท้ายนะครับผมของการใช้ชีวิตในฐานะ นักเรียนนักรบของมาเลนะครับตอนนั้นซีก็เหมือนกับว่าได้เห็นว่าพ่อเนี่ยเริ่มจะถูกจับได้แล้วว่าเป็นหน่วยฟื้นฟูเอลเดียซึ่งถ้าเขาจับได้หมดปุ๊บเนี่ยทุกคนจะต้องถูกส่งไปเกาะสวรรค์เลยนะอะไรเงี้ยเออแล้วพอคุณทอมรู้เรื่องนี้ปุ๊บคุณทอมถึงก็บอกให้ซีกเนี่ยส่งตัวพ่อให้กับทหารมาเลซะไม่งั้นจะโดนฆ่ายกชั่วโคตรเลยอะไรเงี้ยคุณปู่ก็จะโดนไปด้วยนะซีก็จะโดนไปด้วยเออแล้วซีก็ยอมเชื่อคุณทอมครับผมซึ่งผมมองว่าณจุดจุดนั้นนะซีก็มีความเขาเรียกว่ากตัญญูนิดนึงนะก็คือมีความลังเลว่าแบบจะทำดีไหมหรือไม่ทำดีหว่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของซีกเนี่ยมันก็บ่งบอกไงว่าเออคนที่เป็นคนที่ดีกับเรามากมายอย่างคุณทอมคุเซเวอร์เนี่ยเขาก็ยังอุตส่าห์แบบเป็นห่วงเรานะอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็ที่ผ่านมาเขาก็ทำดีกับเราตลอดน่าจะจริงใจกับเรานะอะไรอย่างงี้แล้วซีกก็ยอมเชื่อคุณทอมจริงๆครับผมก็คือว่าถ้าเทียบกับคุณพ่อที่ไม่เคยใส่ใจกูเลยอะไรเงี้ยเออซีก็เลยยอมที่จะเสียสละพ่อกับแม่แท้ๆของตัวเองไปนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่บนมาเลต่อไปนะครับผมแล้วเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะแล้วคุณทอมคูเซเวอร์ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับซีนะครับว่าเขาเนี่ยมีแผนการบางอย่างที่จะแบบสืบค้นความลับของพลังไททันบนโลกนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้แชร์กับซีนะครับเออซึ่งตรงเนี้ยซีก็ได้ให้สัญญากับคุณทอมว่าเขาอ่ะจะสามารถทำการุญยฆาตนะครับเพื่อที่จะปลดปล่อยชาวเอลเดียไปจากโลกนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าชาวเอลเดียยังอยู่ปุ๊บเนี่ยความเป็นความเกลียดชังเนาะของคนทั้งโลกก็จะยังอยู่กับชาวเอลเดียนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยซีก็รู้เงื่อนไขแล้วว่าเขาต้องทำยังไงเขาต้องไปชิงพลังของบรรพบุรุษไททันมาแล้วก็เอามาใช้กับสายเลือดราชวงศ์ของตัวเองนะครับเพื่อที่จะทำให้การุญยฆาตเป็นผลอ่าแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องราวที่เราจะได้เห็นว่าซีกเนี่ยเขานับถือคุณทอมคูเซเวอร์เป็นพ่อจริงๆก็คือตอนที่เขาสืบทอดพลังไปแล้วนะครับเออเขาก็เอาแว่นของคุณทอมมาใส่ด้วยนะเออแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าเออเดี๋ยวผมจะสานต่อความฝันของคุณพ่อเองนะครับซึ่งตอนนั้นเขาพูดคุณพ่อออกมาในฐานะที่เขาอะรู้สึกนับถือคุณทอมคูเซเวอร์เป็นพ่อจริงๆนะครับซึ่งคุณทอมเนี่ยเขาเองก็มีปมเหมือนกันว่าแบบเออลูกชายเขาเนี่ยกับ เมียเขาใช่ไหมต้องฆ่าตัวตายหนีไปเพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นชาวเอลเดียนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเห็นความเจ็บปวดของคุณทอมแล้วเขาก็เลยสนิทกับทางซีกได้เอออันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับเออแล้วทีนี้เนี่ยในการดำเนินในเรื่องไปเราก็จะได้รู้ว่าอ่าซีกเนี่ยเขาไม่เคยรักพ่อเขาแหละเพราะว่าในสถานการณ์ที่เขารู้ว่ากรีช่ายังไม่ตายเนี่ยเออเขาก็ยังแบบอ่ะพ่อกูยังไม่ตายเลยเนี่ยอะไรเงี้ยเออคือเหมือนแบบไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยไม่ได้ดีใจเลยว่าพ่อยังไม่ตายแล้วแบบตกใจเลยนะว่าเฮ้ยพ่อกูยังไม่ตายเลยเนี่ยอะไรเงี้ยเออคือมีอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะเออก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า <laughs> สองมาตรฐานชัดเจนนะครับสำหรับซีกนะแต่ว่าต้องบอกว่าซีกอ่ะเขาได้เริ่มเข้าใจคุณพ่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เขาได้ไปทัวร์ความทรงจำกับเอเลนในพิกัดนะครับตอนนั้นเนี่ยจะบอกว่าซีกเขาไปเจอกับกรีช่าเนี่ยเขาก็บอกเอเลนนะเหมือนกับบอกเอเลนว่าเออเนี่ยมึงก็รู้ไหมว่ามึงกับกูเนี่ยโดนพ่อล้างสมองมาทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเออก็ตอนแรกเนี่ยซีกพยายามจะให้เอเลนเข้าใจว่ากรีช่าเนี่ยมันร้ายแค่ไหนนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าไอคนที่มันร้ายกว่านี่คือน้องชายกูนี่แหละ <laughs> นะครับก็คือเอเลนเนี่ยร้ายสุดนะครับเขาจะได้เห็นว่าตอนที่ไปทัวร์ความทรงจำนะว่าซีกเขาจะได้รู้ว่ากรีช่ามีการพูดถึงมีการโหยหาถึงซีกตลอดเวลาขอโทษลูกที่พ่อไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ยเออมันเป็นอย่างนั้นไปนะครับซีกเขาก็เลยแบบเหมือนกับได้เริ่มคิดใหม่ว่าเออพ่อเราอาจจะสำนึกได้แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องโกรธพ่อแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออซึ่ง ยังไม่ทันอะไรดีเลยนะเออเอเลนก็ไปใช้พลังพิภพคำรามแล้วนะครับแล้วซีก็ต้องอยู่ในโลกพิกัดอย่างนั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ซีก็น่าจะได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะครับกับชีวิตตัวเองจนเขาได้รู้ว่าเออกูอยู่ในโลกพิกัดเนี่ยกูไม่ต้องตายก็สบายดีมั้งอะไรเงี้ยเออก็มีการคิดอย่างนี้ไปนะครับจนอาร์มินได้เข้ามาคุยกับซีแล้วซีก็เปลี่ยนใจนะครับและระหว่างที่ซีเปลี่ยนใจเนี่ยตอนนั้น อาร์มินกับซีกได้เจอคนรู้จักในอดีตที่เคยถือครองพลังไททันนะครับอาร์มินได้เจอกับเบลโทนนะแต่ว่าอันนี้จะไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของซีกเยเกอร์นะครับซีกเขาได้เจอกับคุณทอมคุเซเวอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอกรีช่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเขาอ่ะก็คงพูดได้ในฐานะที่เขาเป็นลูกของทั้งสองคนนี้นะครับลูกบุญธรรมกับลูกแท้ๆนะครับซีกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออคุณทอมผมรู้สึกดีมากเลยนะที่ได้เล่น catch ball กับคุณถ้าเกิดว่าชาติหน้าผมเกิดมาแล้วได้เล่น catch ball กับคุณอีกเนี่ยผมก็ยินดีนะครับแล้วเขาก็หันไปคุยกับพ่อแท้ๆของเขาก็คือกรีชาด้วยนะว่า เอ่อพ่อ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้ก็คงเป็นคำขอบคุณแหละ ก็คือตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะในตัวของมังงะตรงเนี้ยมันไม่ได้พูดอะไรที่มันลงรายละเอียดเยอะนะครับแต่ว่าถ้าตีความหมายที่ซีพูดเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าซีเขาขอบคุณที่กรีชาเนี่ยทำให้เขาได้เกิดมาเออแต่ว่าไม่มีความแค้นไม่มีความโกรธไม่มีความขุ่นเคืองอะไรแล้วเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาซีก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าเออชีวิตมันก็ผ่านอะไรมาเยอะเอออะไรอย่างนั้นนะครับก็ไม่น่าจะไปต้องไปโกรธพ่ออะไรขนาดนั้นแล้วเนาะแล้วเขาก็ยกโทษให้กับพ่อแท้ๆของเขาแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เกิดมาเป็นลูกบุญธรรมของคุณทอมคูเซเวอร์นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมนึงละกันที่เราได้เห็นเนาะว่าซีกเนี่ยเขามีพ่อสองคนแล้วก็พ่อสองคนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับอืมก็เป็นประมาณนั้นนะผมว่าสุดท้ายแล้วกรีชาเยเกอร์เป็นพ่อที่ไม่ดีแหละช่วงแรกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สำนึกได้ผมว่าก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าโอเคในมุมของที่เป็นบทของตัวละครที่ผมเชื่อว่ามีอิทธิพลมากมายต่อเนื้อเรื่องเลยอย่างกรีชาเยเกอร์นะครับเออก็เป็นการเล่าให้ฟังในมุมของพ่อทั้งสองคนของซีคนะครับผมคุณชอบพ่อคนไหนมากกว่าก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะจ๊ะโอเคสำหรับนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ